วิ่งไกล 1,400 กิโลเมตรต่อชาร์จ toyota เผยกำลังพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State คาดเปิดตัวหลังปี 2028 หลังจากที่ถูกมองว่าล้าหลังด้านเทคโนโลยีด้านยานยนต์ไฟฟ้ามาตลอด และทางค่ายก็ค่อนข้างชัดเจน ว่าต้องการดันพลังงานไฮโดรเจนเป็นแกนหลัก ซึ่งค่อนข้างสวนทางกับค่ายยานยนต์อื่นๆ ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน แต่เมื่อไม่นานมานี้ Toyota Motor ได้มีการเปิดเผยถึงแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านยานยนต์ของตนเอง ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงการพัฒนาด้านแบตเตอรี่ที่ค่ายอ้างว่าจะสามารถเดินทางได้ไกลถึง 900 ไมล์หรือมากกว่า 1,400 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งในอนาคต เริ่มจากการปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์มของรถให้มีความซับซ้อนน้อยลงเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดย Toyota จะหันไปใช้การขึ้นรูปแพลตฟอร์มของรถด้วยเทคโนโลยี Giga Casting เช่นเดียวกันกับ Tesla ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน โดยกระบวนการขึ้นรูปดังกล่าวนั้น จะเป็นการหล่อตามแบบขนาดใหญ่ ในส่วนนี้จะช่วยลดระยะเวลาในการประกอบทำให้ลายการผลิตสั้นลง และลดจำนวนการใช้ robot ในรายการประกอบ นอกจากนั้นค่ายจะประสานกับเทคโนโลยีอื่นๆ เช่นลายการประกอบที่ขับเคลื่อนเองอัตโนมัติ โดย Toyota ตั้งเป้าจากการลงทุนในด้านต่างๆ จะสามารถช่วยลดต้นทุนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าลงได้ถึง 50% ซึ่งถือเป็นตัวเลขต้นทุนที่สูงอย่างมาก เรื่องที่ 2 คือการศึกษาแบบจริงจังด้านแอโรไดนามิก โดย Toyota Motor กำลังศึกษาเทคโนโลยีที่สามารถลดแรงต้านอากาศ เช่นเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกที่ใช้ในจรวด เพื่อนำมาปรับใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย ปัจจุบัน Toyota กำลังสำรวจนวัตกรรมร่วมกับแผนก Space System ของ Mitsubishi Heavy Industry และเรื่องที่ 3 ซึ่งถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากที่สุด นั่นก็คือแผนการพัฒนาแบตเตอรี่ใหม่ของค่าย เพื่อเตรียมใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นถัดไป โดยในการบรรยายสรุป พวกเขากำลังเดินหน้าความพยายามในการแนะนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่อไปในปี 2026 โดยมีระยะการเดินทางมากกว่า 620 ไมล์หรือ 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง โดยสำหรับแบตเตอรี่เจเนอเรชันถัดไปของ Toyota นั้น คาดว่าจะถูกเปิดตัวในปี 2026 ถึงปี 2027 โดยตัวแบตเตอรี่นั้นจะให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น 20%และต้นทุนการผลิตลดลง 40%เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ที่ใช้ใน Toyota bZ4X ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายในปัจจุบัน เมื่อเทียบสเปคของ Toyota bZ4X ที่ทำตลาดในปัจจุบัน มีระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 411 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP ขณะที่มาตรฐาน EPA ของสหรัฐอเมริกานั้นอยู่ที่ 403 กิโลเมตรต่อชาร์จ ด้วยแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่ที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น 20%จะช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นจากเดิมราว 82 กิโลเมตร โดยจะให้ระยะทางรวมประมาณ 493 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP มีต้นทุนการผลิตลดลง 40%และมีระยะการชาร์จที่เร็วขึ้น โดยสามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาประมาณ 20 นาทีหรือเร็วกว่านั้น ส่วนแบตเตอรี่แบบ Solid State นั้นทางค่าย Toyota กล่าวว่ากำลังมีการเร่งพัฒนาและมีเป้าหมายในการผลิตใช้งานจริงในปี 2027 ถึง 2028 โดยคาดว่าจะให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจากแบตเตอรี่ Generation 2 ประมาณ 20% และสามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาประมาณ 10 นาทีเท่านั้น ส่วนรุ่นสมรรถนะสูงทางค่าย Toyota กล่าวว่ากำลังอยู่ในขั้นวิจัยและพัฒนา โดยค่ายอ้างว่าจะให้ระยะทางการวิ่งเพิ่มขึ้นอีก 50% และจะสามารถเดินทางได้ไกลมากกว่า 900 ไมล์หรือมากกว่า 1,400 กิโลเมตรต่อชาร์จเลยทีเดียว โดยคาดว่าแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นจะถูกเปิดตัวหลังปี 2028 เป็นต้นไป สำหรับแผนการพัฒนานั้นถือว่ามีทิศทางที่ดีและค่อนข้างชัดเจน แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะช้าไปหรือไม่เมื่อเทียบกับคู่แข่งจากฝั่งของประเทศจีน ที่ปัจจุบันหลายค่ายเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลระดับ 1,000 กิโลเมตรต่อชาร์จกันแล้ว โดยไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่แบบ Solid State เช่น Zeekr 001 และ NIO ET7 เป็นต้น ส่วน Toyota ปัจจุบันค่ายมีรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดเพียงรุ่นเดียว นั่นก็คือ Toyota bZ4X ที่สามารถเดินทางได้ไกลประมาณ 411 กิโลเมตรต่อชาร์จ สุดท้ายแผนการพัฒนาในครั้งนี้ Toyota จะทันต่อการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ